ห้องใต้ดินต้องห้าม บ้านหลังเก่าหลังหนึ่งตั้งอยู่ในมุมเงียบสงบของหมู่บ้าน มันถูกขายต่อมาหลายครั้งเพราะเจ้าของเดิมมักจะย้ายออกไปโดยไม่บอกเหตุผล ครั้งนี้ปาล์มเป็นเจ้าของคนใหม่ของมัน คืนแรก เขานอนหลับไปได้ไม่นานก่อนสะดุ้งตื่นขึ้นมาเพราะเสียงแปลกๆที่ดังมาจากพื้นห้อง มันไม่ใช่เสียงหนูหรือเสียงลม แต่เป็นเสียงกระซิบแหบพร่าที่ทับกันหลายเสียง เขาลุกขึ้นและเดินไปยังมุมของห้องครัว เสียงนั้นดังมาจากประตูไม้เก่าบานหนึ่งที่เขาไม่ทันสังเกตตอนย้ายเข้ามา มันเป็นทางลงสู่ห้องใต้ดิน ด้วยความอยากรู้ ปาล์มเปิดประตูออก กลิ่นอับเหม็นพุ่งแรงเข้าสู่จมูก บันไดไม้ทอดยาวลงไปในความมืด เขาส่องไฟฉายลงไปก่อนจะเห็นเงาบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่เบื้องล่าง ใจของเขาเต้นแรง แต่ความอยากรู้อยากเห็นชนะความกลัว เขาก้าวลงไป มือไล่ไปตามผนังที่เย็นเฉียบจนพบกับกรงเหล็กสนิมเขรอะขนาดใหญ่ร่องรอยขีดข่วนลึกเป็นทางยืนยัน มีบางสิ่งเคยถูกขังไว้ที่นี่ ที่นี่เคยขังอะไรบางอย่างมาก่อน ขณะกำลังสำรวจเขาได้ยินเสียงฝีเท้าเบาๆดังอยู่ด้านหลัง ตึก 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 เขาหันขวับไปแต่ไม่มีใคร ทันใดนั้นไฟฉายก็กระพริบวูบวาบก่อนจะดับลง ความมืดโรยตัวปกคลุมทุกอย่าง เสียงกรีดร้องแหลมสูงดังขึ้น รู้สึกได้ว่ามีบางสิ่งอยู่ใกล้ๆ ก่อนที่เขาจะทันได้ กรีดร้องเขารู้สึกถึงมือเย็นเฉียบคว้าข้อเท้าเขาไว้แน่น แล้วทุกอย่างก็ดับวูบไป ปาล์มตื่นขึ้นมาในตอนเช้าของอีกวัน เขานอนอยู่บนพื้นครัว ประตูห้องใต้ดินปิดสนิทเหมือนไม่เคยถูกเปิดออก แต่ข้อมือของเขากลับเต็มไปด้วยรอยเล็บขีดข่วน เขาตัดสินใจกลับลงไปที่ห้องใต้ดินอีกครั้งในช่วงกลางวัน คราวนี้เขาสังเกตเห็นผนังด้านหนึ่งดูเหมือนจะถูกฉาบทับไว้ไม่นานนัก เขาหยิบค้อนมาตีลงไป และจนพบช่องลับด้านในมีสมุดบันทึกเก่าๆเล่มหนึ่ง หน้าปกเขียนไว้ด้วยลายมือหวัดๆว่า บันทึกของนฤมล เมื่อเปิดอ่านปาล์มก็พบว่าสมุดเล่มนี้เป็นของนฤมลหญิงสาวที่เคยอาศัยอยู่ที่นี่เมื่อ 20 ปีก่อน เธอบันทึกเรื่องราวกับบางสิ่งที่ถูกขังไว้ในห้องใต้ดิน มันไม่ใช่คนแต่มันร้องไห้เหมือนคน แม่บอกว่าห้ามเข้าใกล้กรงแต่ฉันได้ยินเสียงมันขอให้ช่วยทุกคืน คืนหนึ่งฉันทนไม่ไหวฉันเปิดกรงให้มันออกมา หลังจากนั้นหน้ากระดาษถูกขีดข่วนยุ่งเหยิงเต็มไปหมด มีรอยเลือดแห้งเป็นหย่อมๆจนไม่สามารถอ่านต่อได้ ปาล์มรู้สึกเหมือนมีบางอย่างยืนอยู่ด้านหลัง เงาดำสะท้อนผ่านกระจก นัยน์ตาสีแดงก่ำจ้องตรงมาที่เขาก่อนเสียงกระซิบจะดังขึ้นข้างหู ช่วยฉันออกไปที ปาล์มเริ่มหวาดกลัวจนอยู่คนเดียวไม่ได้ เขาโทรหาบีมและอาร์ตสองเพื่อนสนิทให้มาค้างด้วย กูบอกแล้วว่าบ้านเก่าๆแบบนี้ต้องมีอะไรสักอย่าง บีมพูดพลางเปิดกระป๋องเบียร์ขณะที่อาร์ตพิงเก้าอี้มองปาล์มด้วยแววตาสงสัย มึงแน่ใจนะว่ามึงไม่ได้คิดไปเอง อาร์ตถาม งั้นมึงลองอ่านนี่ก่อน ปาล์มยื่นสมุดบันทึกให้เพื่อนดู หลังจากอ่านไปได้ครู่หนึ่ง บีมเริ่มหน้าซีด มึงจะบอกว่ามีอะไรบางอย่างถูกขังไว้แล้วนฤมลปล่อยมันออกมา และตั้งแต่นั้นมาเธอก็หายไป ปาล์มพูดเสียงเบาๆกลับไปว่าหรือว่ามันยังอยู่ที่นี่ งั้นคืนนี้เราลงไปดู ไปพิสูจน์ให้รู้กันไปเลยว่ามีอะไรจริงหรือเปล่า อาร์ตพูด เวลาตีหนึ่งทั้งสามคนถือไฟฉายและเดินลงไปยังห้องใต้ดิน ประตูไม้เปิดออกช้าๆ ส่งเสียงเอี๊ยดอาที่ชวนขนลุก กลิ่นโคตรแย่เลย บีมยกมือปิดจมูก ทันใดนั้นเสียงกรีดร้องแหลมสูงดังขึ้น ไฟฉายดับลงในพริบตา ช่วยฉัน เสียงกระซิบดังอยู่ข้างหูของทั้งสามคนพร้อมกัน บีมสะดุ้งหันไปเห็นเงาดำสูงชะลูดในตาแดงก่ำจ้องตรงมาที่พวกเขา วิ่ง อาร์ตตะโกนสุดเสียง พวกเขาวิ่งขึ้นบันไดอย่างไม่คิดชีวิต แต่ประตูห้องใต้ดินกลับปิดลงเอง เสียงฝีเท้าดังวนเวียนรอบๆ ฉันหิว ฉันหิว บางสิ่งคลานมาจากเงามืด ใบหน้าซูบซีด ปากฉีกยิ้มกว้างเผยให้เห็นฟันแหลมคม ไม่เอาแล้วโว้ย อาร์ตกระแทกประตูสุดแรง เปิดมันออก และทั้งสามคนกระโจนออกจากห้องใต้ดิน หลังจากค่ำคืนนรกแตก พวกเขาตัดสินใจออกจากบ้านทันที ทิ้งทุกอย่างไว้ข้างหลัง ก่อนที่ปาล์มจะขับรถออกจากบ้าน เขาหันไปมองเป็นครั้งสุดท้าย และต้องสะดุ้งเมื่อเห็นร่างของหญิงสาวคนหนึ่ง ยืนอยู่ตรงหน้าต่างชั้นสอง จ้องลงมาที่เขาด้วยใบหน้าว่างเปล่า เธอยกมือขึ้นและเอานิ้วแตะที่ริมฝีปากของตัวเอง เห็นดังนั้นปาล์มเหยียบคันเร่งหนีออกมา และตั้งแต่นั้นมาพวกเขาไม่เคยกลับไปที่บ้านหลังนั้นอีกเลย